สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการหลอนทุกคืน Story คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าสยองขวัญที่ทำให้ทุกคนต้องสะพรึงและหวาดกลัว กับการเดินทางครั้งต่อไปที่สะพานแม่น้ำแคว เรื่องนี้ผมได้ยินมาจากรุ่นพี่ที่เคยไปเที่ยวกาญจนบุรีกับแฟนเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาตัดสินใจไปนั่งรถไฟสายประวัติศาสตร์ข้ามสะพานแม่น้ำแคว แต่สิ่งที่พวกเขาได้พบนั้นไม่ใช่แค่ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่ธรรมดา เชื่อไหมครับว่าผมไม่เคยคิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ นี่คือคำแรกของพุทธ เพื่อนรุ่นพี่ของผมตอนกลับมาจากทริปกาญจนบุรี ใบหน้าของเขาซีดเผือก และแววตาเหมือนคนที่ไม่ได้นอนมาหลายคืน ผมกับแฟนแค่อยากไปเที่ยวพักผ่อน แต่กลับกลายเป็นว่า พุทธเล่าว่า เขากับน้องนัทแฟนสาว ไปพักที่รีสอร์ทเล็กๆริมแม่น้ำแคว แพลนทริปไว้3 วัน 2 คืน โปรแกรมหนึ่งที่พวกเขาตั้งใจคือการนั่งรถไฟสายประวัติศาสตร์ที่มีตำนานเล่าขานมายาวนาน วันนั้นเป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยครับ แดดไม่ร้อนมาก ลมก็พัดเย็นๆ เราเลยตัดสินใจซื้อตั๋วรถไฟรอบสุดท้ายของวัน เพราะได้ยินว่าช่วงเย็นๆวิวจะสวยมากครับ จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่สะพาน รถไฟออกจากสถานีกาญจนบุรีตอนเวลา 4 โมงครึ่งครับ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดี พวกเขานั่งอยู่ในรถตู้โบราณที่ถูกปรับปรุงให้นักท่องเที่ยว เพื่อจะได้สัมผัสบรรยากาศย้อนยุคนะครับ มีคนนั่งอยู่ประปรายไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่รู้สึกมันแปลกๆ รู้ไหมครับ ตอนรถไฟเริ่มออก ผมสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ท้ายตู้ เธอใส่ชุดสีขาวยาว ผมยาวประมาณบ่า แต่ผมก็ไม่ได้สังเกตหน้าเธอครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวปกติ แต่พอสังเกตเห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่ข้างๆเธอ หรือแม้แต่อยู่ใกล้ๆเธอเลย ทั้งๆที่นั่งตรงนั้นมองวิวได้ดีมากครับ รถไฟเริ่มแล่นช้าๆ เพราะผ่านทุ่งนา หมู่บ้าน และแนวป่าครับ ไกด์บนรถไฟเริ่มบรรยายประวัติศาสตร์อันเศร้าสลดของเส้นทางรถไฟสายนี้ เล่าถึงเชลยศึกนับหมื่นที่ต้องเสียชีวิตขณะสร้างรถไฟและสะพาน แต่พุทธแทบไม่ได้ฟังเลยครับ เพราะความสนใจของเขาจดจ่ออยู่ที่ผู้หญิงปริศนาคนนั้น สักพักหนึ่งครับ ผมเห็นน้องนัทมองไปทางเดียวกับผม แล้วกระซิบถามว่า พี่ ผู้หญิงคนนั้นดูแปลกๆไปไหม เราสองคนรู้สึกอึดอัดแปลกๆครับ แต่พยายามไม่สนใจ เมื่อรถไฟใกล้ถึงสะพานแม่น้ำแคว พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ ทำให้บรรยากาศในตู้รถไฟเริ่มมืดลง ไกด์ประกาศอีกว่าไม่นานจะถึงสะพานประวัติศาสตร์แล้วครับ และทุกคนควรเตรียมตัวถ่ายรูป ตอนนั้นเองผมว่ามันแปลกๆครับ อุณหภูมิในตู้รถไฟลดลงอย่างรวดเร็ว ผมรู้สึกหนาวเย็นจนขนลุกครับ คุณก็รู้ว่ากาญจนบุรีร้อนแค่ไหน แต่ตอนนั้นเหมือนมีใครเปิดแอร์แรงๆ ทั้งๆที่ไม่มีแอร์ในตู้โบราณพวกนี้ครับ พุทธได้หันไปมองผู้หญิงชุดขาวอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เธอหายไปแล้ว ผมตกใจมากๆครับ แล้วจู่ๆน้องนัทก็บีบแขนผมแน่น แล้วก็ชี้ไปที่หน้าต่างฝั่งริมแม่น้ำ ที่หน้าต่างนั้นมีผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ครับ แต่ไม่ใช่ยืนอยู่ในรถไฟนะครับ เธอกำลังยืนอยู่นอกรถไฟ ทั้งๆที่รถไฟกำลังแล่นด้วยความเร็ว 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เธอยืนตัวตรง ผมปลิวไปตามลม มองตรงมาที่พวกเราครับ และที่น่ากลัวที่สุดคือ ใบหน้าของเธอ ใบหน้าของเธอซีดเผือกและตาลึกโบ๋ครับ แต่ที่แย่ที่สุดคือ คอของเธอมีรอยเชือกรัด เป็นรอยช้ำดำเขียวที่ชัดเจนมากครับ ทุกคนในรถไฟเริ่มกรีดร้องครับ บางคนขอให้รถไฟหยุด บางคนรีบวิ่งไปตู้อื่นครับ แต่ที่น่าแปลกที่สุดคือ พนักงานรถไฟกลับดูเฉยๆ เหมือนเคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วครับ ตอนนั้นครับ รถไฟเริ่มชะลอเพื่อข้ามสะพาน มันเกิดเสียงเบรกดังจากล้อรถไฟครับ เสียงมันดังกว่าปกติมาก แล้วอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งมากระซิบที่ข้างหู ทั้งๆที่ไม่มีใครนั่งข้างผมนอกจากน้องนัท ช่วยฉันด้วย พวกเขาฆ่าฉัน ที่นี่ เมื่อ80 ปีก่อน ผมกับแฟนสาวรีบย้ายไปนั่งอีกที่หนึ่งครับ ห่างจากหน้าต่างเดิม แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่บนรางรถไฟข้างนอกครับ เธอเดินตามรถไฟมาตลอดทางเลยครับ บางครั้งก็ปรากฏอยู่บนราวสะพาน บางครั้งก็ยืนอยู่กลางอากาศเหนือแม่น้ำครับ ตอนนี้ครับ รถไฟมาถึงกลางสะพานแล้ว เธอปรากฏตัวที่หน้าต่างอีกครั้งครับ คราวนี้หน้าเธอแนบกระจก และมองมาที่พวกผมครับ เธอพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ผมได้ยินคำว่า คืนนี้ ฉันจะไปหา รถไฟเริ่มส่งเสียงดังผิดปกติครับ เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างขูดไปตามตู้รถไฟด้านนอกครับ แถมไฟในตู้ก็กระพริบดับๆติดๆสลับไปมาครับ และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ ตู้โดยสารที่เรานั่งมาเกิดไฟดับครับ ผมรู้สึกเหมือนมีใครมาจับข้อมือผม ทั้งเย็นเฉียบและไม่เคยสัมผัสมาก่อนครับ อาการเหมือนคุณถือก้อนน้ำแข็งอยู่ครับ แต่ผมว่ามันเย็นกว่านั้น และอีกอย่างที่จะบอก เธอกระซิบที่ข้างหูผมว่า คืนนี้ฉันจะไปหาคุณที่ห้องพัก พอรถไฟข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ทุกอย่างก็กลับมาดูปกติ อุณหภูมิที่เคยหนาวเย็นกลับมาอุ่นเหมือนเดิมครับ ไฟที่เคยกระพริบก็ไม่กระพริบอีกแล้ว และร่างของหญิงสาวชุดขาวก็หายไปแล้วครับ แต่เธอยังทิ้งความหวาดกลัวให้อยู่กับพวกเขาครับ พอรถไฟจอดที่สถานีปลายทางครับ ผมกับน้องนัทรีบออกมาเป็นคนแรกๆเลย แล้วผมก็แปลกใจมากเมื่อได้ยินพนักงานรถไฟคนหนึ่งพูดกับอีกคนหนึ่งว่า วันนี้เธอมาอีกแล้วเหรอ อื้อ ประจำเลย ทุกวันที่18ของเดือน พวกเขามองปฏิทินในมือถือ วันนั้นคือวันที่18ครับ คุณรู้ไหมครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น ตอนพวกเรากลับไปที่รีสอร์ทครับ ผมสังเกตเห็นข้อมือน้องนัทมีรอยช้ำที่ข้อมือครับ เหมือนรอยมือคนกำแน่นๆ ทั้งๆที่ไม่มีใครแตะต้องตัวเธอเลยครับ ผมและน้องนัทตัดสินใจย้ายห้องพักครับ ขอเปลี่ยนจากห้องริมแม่น้ำเป็นห้องที่อยู่ใกล้ๆล็อบบี้ครับ แต่คืนนั้นประมาณตีสอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ผมกับน้องนัทครับ นัทนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง ไม่กล้าลืมตา ไม่กล้าขยับตัวเลยครับ เพราะเสียงเคาะประตูดังต่อเนื่องเป็นจังหวะช้าๆ แล้วก็หยุดไปครับ แต่ไม่นานครับ ก็มีเสียงอีกอย่างหนึ่งดังขึ้น คือเสียงน้ำหยดครับ ผมกับน้องนัทคิดว่าอาจจะเป็นก๊อกน้ำในห้องน้ำที่ปิดไม่สนิทครับ พวกเขายังคงนอนนิ่งต่อไป แต่แล้วกลิ่นแปลกๆก็โชยมาครับ กลิ่นคาวเหมือนแม่น้ำผสมกับกลิ่นน้ำเน่าเหม็นเลยครับ ผมบอกตามตรงเลยครับ ตอนนั้นผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ผมลุกขึ้นไปเปิดไฟทันที และสิ่งที่เห็นคือรอยน้ำบนพื้นครับ เป็นรอยเปียกจากหน้าประตูมาถึงปลายเตียงครับ รอยเหมือนคนเดินเท้าเปียกเข้ามา แต่ที่แย่กว่านั้นคือ เมื่อผมก้มลงดูใกล้ๆครับ รอยนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นสีแดงเข้มครับ ผมจึงรีบคว้ากระเป๋าและรีบพาน้องนัทไปที่ล็อบบี้ทันทีครับ ไม่สนว่าจะตี 2แล้ว พนักงานรีสอร์ทเห็นพวกเราตกใจขนาดนั้น ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจึงตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้พนักงานฟัง แต่สิ่งที่ได้ยินกลับมามันทำให้ผมขนลุกยิ่งกว่าเดิม พนักงานคนนั้นถอนหายใจแล้วบอกว่า เกิดเรื่องแบบนี้ทุกเดือน โดยเฉพาะวันที่ 18 และ 19 ซึ่งตรงกับวันที่นักโทษหญิงชาวเวียดนามคนหนึ่ง ได้ถูกทหารญี่ปุ่นเอาไปทรมานและฆ่าเธอที่สะพาน มีเรื่องเล่ากันว่า เธอช่วยขนส่งข้าวของให้เชลยศึกที่สร้างทางรถไฟ แต่แล้วเธอก็ถูกจับได้ ถูกทรมานให้สารภาพว่าใครเป็นคนส่งของให้เธอ แต่เธอก็ไม่ยอมบอก และสุดท้ายเธอถูกแขวนคอที่สะพาน พอเธอเริ่มหมดลมหายใจ ทหารญี่ปุ่นก็นำศพของเธอไปโยนทิ้งลงแม่น้ำแคว ผมกับน้องนัทรีบเช็คเอาท์ออกจากห้องพักในคืนนั้นเลย เพื่อรีบขับรถกลับกรุงเทพ ทั้งๆที่ดึกมากแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อกลับมาถึงห้องพักในกรุงเทพ น้องนัทก็ได้เปิดกระเป๋าเสื้อผ้า พุทธ เสื้อผ้าทุกตัวในกระเป๋าอ่ะ ทำไมกลิ่นเหมือนอยู่ในแม่น้ำเลย และมีรอยน้ำเป็นวงๆ เหมือนมีคนจับด้วยมือเปียกๆ พุทธเล่าต่อว่า หลังจากนั้น2 สัปดาห์ น้องนัทเริ่มมีอาการแปลกๆครับ มักตื่นกลางดึกและพูดพึมพำเป็นภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องครับ บางครั้งพุทธตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นน้องนัทกำลังยืนมองที่หน้าต่าง มือทั้งสองข้างกำลังบีบคอตัวเองอยู่ครับ สุดท้ายครับ พวกเราต้องไปหาหลวงพ่อที่วัดแถวบ้านครับ ท่านได้ให้สายสิญจน์มา และบอกว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นผูกพันกับน้องนัทครับ เพราะน้องนัทมีบุญเก่าต่อเขาในชาติก่อน หรือว่าเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันครับ หลวงพ่อบอกว่าวิญญาณนั้นไม่ได้ต้องการทำร้ายครับ แต่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการให้คนรู้ความจริงว่าเธอไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตาย แต่เธอถูกฆาตกรรม หลวงพ่อแนะนำให้พวกเรากลับไปที่สะพานอีกครั้งครับ นำดอกไม้และอาหารไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณดวงนั้นครับ บอกเล่าเรื่องราวของเธอให้คนอื่นรู้ เพื่อให้เธอได้หลุดพ้นครับ ผมและน้องนัทไม่กล้ากลับไปที่สะพานอีก พวกเขาขอให้ญาติผู้ใหญ่ไปทำบุญแทนครับ อาการแปลกๆของน้องนัทค่อยๆหายไป แต่เธอยังฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่บ่อยๆครั้งครับ และผู้ชมรู้ไหมครับ สิ่งที่แปลกที่สุดคือ หลังจากผมกลับมา ผมได้ลองไปค้นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสร้างรถไฟสายนี้ มีบันทึกเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับหญิงสาวชาวเวียดนาม ที่ช่วยเหลือเชลยศึกที่ถูกสังหารจริงๆ แต่ไม่มีใครพูดถึงเธอมากนัก เหมือนประวัติศาสตร์พยายามลืมเธอ ผมยังมีอาการผวาอยู่ครับ เมื่อเห็นรูปสะพานข้ามแม่น้ำแคว หรือได้ยินเสียงรถไฟที่เขาบอกว่า บางครั้งยังรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ โดยเฉพาะในคืนวันที่ 18 ของทุกเดือนครับ ผมอยากจะเตือนทุกๆคนที่จะไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ โดยเฉพาะถ้านั่งรถไฟรอบเย็นในวันที่ 18 ถ้าเจอผู้หญิงชุดขาวในรถไฟ อย่าสบตา อย่าทักทายเด็ดขาดนะครับ และถ้าได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู ให้รีบกลับที่พักและย้ายออกทันทีเลย นี่คือเรื่องเล่าสยองขวัญจากสะพานข้ามแม่น้ำแคว ทุกครั้งที่คุณมองดูรถไฟที่แล่นข้ามสะพานประวัติศาสตร์นั้น จงระลึกไว้ว่าอาจมีดวงวิญญาณที่ไม่เคยได้รับการปลดปล่อย ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น รอคอยให้ใครสักคนได้ยินเรื่องราวของเธอ และถ้าคุณรู้สึกว่าอุณหภูมิลดลงไม่ทราบสาเหตุในขณะข้ามสะพาน หรือได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา คุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่ผีสาวแม่น้ำแควเลือก ขอบคุณที่รับฟังหลอนทุกคืน Story จะกลับมาพบกับคุณอีกครั้งในคืนพรุ่งนี้ ฝันดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรับชมตอนใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ